ขอบคุณนะคะ คุณพี่อัมพรค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอสำโรงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้บอกว่ารับผ้าไหมลายแพรวาสีน้ำตาลเม็ดมะขาม แล้วก็สีเขียวหัวเป็ด วันนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 690 บาท วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ผืน คุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแถมให้ฟรี 2 ผืนแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะเลือกซื้อเป็นผ้าตัดชุด หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับนะคะ เฉพาะผ้าลายตรงนี้นำไปตัดผ้าถุงเพราะว่าเรามีเสื้ออยู่แล้วเนาะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้คุณพี่สั่งซื้อเข้ามา 2 เฉดสีค่ะ เป็นเนื้อไหมคุณลูกค้าขาเนื้อไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องคุณลูกค้าขาลายแพรวาผืนนี้เรียกว่าสีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะผืนนี้เรียกว่าสีน้ำตาลเม็ดมะขามสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 690 บาท 690 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นุ่มมีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะนุ่มมีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 วันนี้เลย คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยสวยๆนะคะ นอกจากจะได้ผ้าไหมสวยๆนะคะนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงกันแล้ว วันนี้นุ่มก็ยังมีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อผ้านุ่มๆนะคะ แถมให้ฟรีเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ ต้อนรับลมหนาวคุณลูกค้าขาอากาศก็จะแบบว่ามันก็เป็นแบบนี้เนาะบางทีก็หนาว3วันนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็ปกติใช่ไหมแล้วก็หนาวอีกอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวด้วยนะคะ วันนี้นุ่มก็มีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ แถมให้ฟรีนะคะ จะได้นำไปใช้งานนะคะ ในวันที่แบบตื่นเช้ามาลมเย็นๆแบบนี้นะคะ ก็มีผ้าพันคอขาวม้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ที่แถมไปให้นะคะนำมาใช้งานเพิ่มเติมด้วยนะคะ พี่ๆค่ะคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ได้รับไปแล้วนะคะ เดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่านะคะอากาศเย็นๆนะคะ คุณลูกค้าก็อย่าลืมนำมาใช้ด้วยนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เนื้อผ้านุ่มๆค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกแต่ก่อนนำมาใช้งาน ก็ขอให้รีดก่อนแค่นั้นเองคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดรุ่นเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละผ้านะคะที่นุ่มนะคะนำมาตัดเป็นชุดมินิเดสนะคะ ก็เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ใส่สบายๆนะคะ นุ่มผิวทิ้งตัวแบบนี้เลยนะคะเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เหรอ อันนี้จะเป็นผ้าขาวม้านะคะ เพราะว่าที่นุ่มแถมให้จะเป็นผ้าพันคอขาวม้าขนาดหน้าผ้า 30 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตร แต่ผ้าที่จะนำมาตัดเป็นชุดมินิเดสแบบนี้ได้ ต้องเป็นผ้าผืนใหญ่ขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตร ราคาผืนละ 200 บาทค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย วันนี้อีกหนึ่งผืนนะคะ ที่คุณพี่อัมพรเลือกซื้อจะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวหัวเป็ดสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ 690 บาทค่ะ เพราะว่าเลือกรับเฉพาะผ้าลายเนาะ มีเสื้ออยู่แล้วที่เป็นสีเขียว คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ ติดต่อสั่งซื้อนะคะ ผ้าไทยผ้าไหมรุ่นนี้นะคะนำไปใส่นำไปใช้งานนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยราคาค่าผ้า 990 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นผ้าตัดชุดเราก็จะมีผ้าสีพื้นที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอ mix and match กันใช่ไหมคุณลูกค้าขาชุดหนึ่ง990 บาท 1 ชุด 990 บาท เดี๋ยวนุ่ม match ให้ดูนะคะ ว่าเป็นผ้าตัดชุดนะคะ ใส่ออกมาแล้วสวยแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวนุ่มเพิ่มเติมให้ดูด้วย คุณลูกค้าขาผืนนี้สีเขียวหัวเป็ดนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ ใช้งานง่ายใส่สบาย เราสามารถนะคะปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ เราแบบว่าใส่ชุดนะคะ เปลี่ยนบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเราต้องออกงานเป็นประจำอย่างเงี้ยงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ คุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆวันนี้ค่ะ ในรูปแบบของผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะ ก็จะมีผ้าพื้นนะคะ ที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ สีเขียวหัวเป็ดเหมือนกันนะคะ มาจัดเซตให้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเซตให้ดูก่อน เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ จัดเซตให้พี่ๆได้ดูได้ชมก่อน เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านยังไม่มีเสื้อสีเขียวหัวเป็ดเลย วันนี้คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดเซตนี้ค่ะ 990 บาท ผ้าตัดชุดเซตนี้ค่ะ 990 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีเขียวหัวเป็ดเซตนี้ 990 บาท วันนี้นะคะ นุ่มก็มีผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นแถมให้ฟรีอีก 1 เซตด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะนะคะ เดี๋ยวสำหรับนะคะสีน้ำตาลเม็ดมะขามนะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนุ่มให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีน้ำตาลเม็ดมะขามนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีผ้าตัดเสื้อนะคะ เป็นเซตกันแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเซตเลยนะคะ 990 บาท สามารถนำไปตัดเสื้อ สามารถนำไปตัดผ้าถุงค่ะ ตัดเป็นชุดไทยสวยๆ ออกแบบดีไซน์ได้เลยทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดา หรือว่าจะตัดทรงไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมได้เลย เซตนี้สีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยคลาสสิกขายดีมากๆเลยคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุ้มกว่านะ ถ้าซื้อเป็นเซตแบบนี้นะ เพราะว่านะคะ อันนี้ก็ 690 ผืนนี้ก็ 490 ใช่ไหมพันกว่าบาทวันนี้จัดโปรสุดพิเศษคุณลูกค้าขา 990 บาท 990 บาทค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย วันนี้สั่งซื้อเฉพาะผ้านะคะ ไปตัดผ้าถุงได้เลยคุณลูกค้าขาแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกซื้อเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านบอกว่ามีเสื้ออยู่แล้วจะไปใส่กับเสื้อลูกไม้ จะไปใส่กับเสื้อลูกไม้นะคะ ได้เลยคุณลูกค้าขาถ้าเป็นแบบสีน้ำตาล สีน้ำตาลโอวัลติน สีน้ำตาลเม็ดมะขามอะไรเงี้ยเราสามารถนำมา mix and match ใส่กันได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่าจะมีเสื้อสีน้ำตาลเปลือกไม้ก็สามารถนำไปใส่ได้เช่นเดียวกันวันนี้นุ่งก็มีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยนะคะ วันนี้คุณพี่นะคะ คุณพี่อัมพรเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามา2ผืนค่ะ วันนี้คุณพี่อัมพรเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามา 2 ผืนค่ะ สีเขียวหัวเป็ดแล้วก็สีน้ำตาลเม็ดมะขามนะคะ สั่งซื้อ 2 ผืนวันนี้คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ ผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมให้ฟรี 2 ผืน เช่นเดียวกัน ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มทุกกรณีคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ วันนี้ 2 ผืน 380 บาท จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ คุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ชอบเฉดสีไหนหรือว่าอยากดูอยากชมเพิ่มเติมแอปพลิเคชัน Line ค่ะ สแกนที่ QR code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา 2 ผืนแบบนี้นะคะ จัดส่งให้กับคุณพี่อัมพรค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆจ้า